สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟเพชรบุรีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสถานีรถไฟเพชรบุรีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงอาคารพักคอยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องจำหน่ายตั๋วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายเพชรบุรีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตารางขบวนขาเข้ากรุงเทพนะครับ ก็ดูเอาเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตารางขบวนลงใต้นะครับ เราจะมาขึ้นลิฟต์กันนะครับ วิธีการง่ายๆก็แค่กด นี่ก็จะเป็นทางเข้ากรุงเทพนะครับ ก็จะเป็นทางโค้งนะครับ เป็นเหมือน รถจักรซ่อมเป็นรถจักรสำรองนะครับ ก็จะมี4ราง4ชานชาลานะครับ ทางด้านนี้เนี่ยก็จะไปใต้นะครับ ก็จะเป็นทางโค้งเหมือนกันเลยนะครับ สถานีต่อไปสถานีเขาทะโมน ส่วนถ้าไปเข้ากรุงเทพก็จะเป็นสถานีบางจากครับ ลงบันไดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีห่วงทางสะดวกอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีระฆังนะครับ ใต้ชานชาลา นี่ครับสถานีเขาทะโมนไปทางด้านทิศใต้ ส่วนสถานีบางจากไปทางด้านขาเข้ากรุงเทพด้านทิศเหนือนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห่วงทางสะดวก แล้วก็เก้าอี้ที่ทำจากไม้หมอนรถไฟนะครับ สถานีเพชรบุรีก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ